อ่านี่อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเอาก็มีความเจริญนะครับเอาเป็นย่านเศรษฐกิจนะครับ อ่ามีตึกรามบ้านช่องร้านค้าหลายกันครับ นะครับเข้าไปในมาด้วยครับอำเภอห้วยผึ้ง นะครับส่วนนี้ก็คือส่วนที่ติดถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ เอาไปอำเภอสมเด็จประมาณสิบแปด สิบเก้ากิโลครับเบิ่งตามป้าย เอาทางด้านนี้นะครับเอาสิเป็นสวนอาหารอ่าเด้อครับเด้อทางนี้เด้อ เพลินวิวอ่าพี่น้องอยากกินกันมาเลยร้านอาหารเพลินวิว นะครับ ยังเป็นอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ครับช่วงด้านนี้ก็ ก็ขยายมาพี่แล้วครับเนี่ยเอา ยังอยู่ช่วงอำเภอห้วยผึ้งอยู่ครับ จะเลื่อนน้ำถนนครับหมู่บ้านมักสิจะเลื่อนน้ำถนนนะครับ ถนนไปทางใดบ้านเฮือนแบบอะไรครับ เป็นยังยังเป็นจังสั้นเพราะว่าถนนไปใส่ไฟฟ้าที่ไปน้ำครับน้ำประปาก็ที่ไปน้ำถนนนะครับ ผู้คนก็ที่สร้างบ้านสร้างเรือนติดถนนเพื่อความสะดวกในด้านสาธารณูปโภคการเดินทางน้ำนะครับเอา กลางทุ่งกลางท่านี่ก็ท่านบ่มีถนนก็ ยากครับบ้านที่ไปสร้าง นะครับเพราะว่าหยังเพราะว่าเสาไฟฟ้าที่ลัด ทุ่งไฮ่ทุ่งนาไปบ่มีนะครับ อาจจะมีเสาไฟฟ้าแรงสูงบอกใหญ่ๆนะครับเสาสูงๆลัดทุ่งไฮ่ทุ่งนาไปนะครับแบบนั้นมีอยู่แต่ว่าเอาลงมาใส่บ่ได้ครับเป็นไฟแรงสูง ไฟแรงสูงทรงกำลังสูง แต่ว่าเสาไฟฟ้านะครับที่เห็นอยู่ข้างถนนนี่นะครับเป็นไฟที่ใส่ในบ้านได้นะครับประมาณสองร้อยยี่สิบโวลต์ นะครับเอาไปใส่ในบ้านได้นะครับก็สิ เพิ่นสิบ่แล่นลัดธงลัดทาไปเด้อครับเด้อเสาไฟฟ้าแบบนี้นะครับ เพิ่นสิบ่ขยายนะครับอืมสิบ่ขยายไปเพราะว่าไง เพิ่นสิไปตามถนนนะครับ เอาออกจากห้วยผึ้งมานี่บ้านโนนสำราญนะครับเอาบ้านโนนสำราญนะตำบลห้วยผึ้งนี่แหละ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บ้านน้อยๆครับ เอามีปั๊มน้ำมันด้วยครับเด้อนี่สายมือนะครับปั๊มน้ำมันถูกๆนะครับบ้านโนนสำราญ ที่ครับบ้านโนนสำราญนะครับ เห็นมีโรงงานใหญ่ๆเลยครับบ้านโนนสำราญนี่ครับโอ้โรงงาน วัสดุก่อสร้างนะครับ นี่โรงงานใหญ่ๆนะครับอ้าวบ้านน้อยๆแต่ว่ามีโรงงานถือว่าเศรษฐกิจดี อันนี้เป็นวัดครับด้านขวามือ เอาพาพี่น้องเบิ่งถนนยามมื้อเช้านะครับเด้อถนนโล่งๆว่างๆวิ่งรถสบายๆนะครับ เห็นป่าได้หลายนี่นะครับนี่เป็นสำนักงานของป่าไม้นะครับเด้อเพิ่นอยู่นี่ละ สำนักงาน เอาป่าไม้รักษาป่าครับนี่ อ่า เจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิมีบ้านพักนี่แหละครับเด้อเป็น นะครับ สำนักงานป่าไม้บ่ครับเบิ่งผมเบิ่งป้ายก่อนครับ อ่าสำนักงานเพิ่นนี่ครับอ่าอยู่ในในนี่นะครับแม่นอยู่ครับนี่นี่สำนักงานนะครับ เอาบ้านหลังสวยๆเนี่ย เอาบ้านนี้ที่เขา นะครับเดี๋ยวข้ามห้วยไปนะครับเด้อนี่ เอาข้ามห้วยนี่ไปนะครับ โอ้ห้วยยังบ่ครับผมก็จำบ่ได้เป็นห้วย นะครับข้ามห้วยมาก็สิเป็นตำบลคำบงนะครับบัดนี้เด้อ ตำบลคำบงนะครับอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับตำบลคำบงนี่นะครับเป็นบ้านคำบงนะครับติดติดถนน เป็นบ้านใหญ่นะครับจนเป็นตำบลหมดละนะครับ ถนนสวยครับอ้าวข้างสองข้างกันยังว่างอยู่ครับบริเวณนี่มันติดต่ำ นะครับบ้านเลื่อนกันยังบ่มานะครับสิเป็นทุ่งนาอยู่ครับเพราะว่ามันถนนสูง เอา อันนี้มีร้านจำหน่ายอาหารบ่ครับนี่อ้าวนี่ครับ เห็นทุ่งนานะครับเด้อน่ะเขียวๆน่ะ ถนนก็สิสูงเติบครับอืมเอาบ้านเลื่อนกันยังบ่มีแถวนี้เอาสิเข้า บ้านคำบงนะครับตำบลคำบงอำเภอห้วยผึ้งนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับอันนี้ก็สิเป็นบ้านพักเด้อนี่เป็นคำบงรีสอร์ทครับคำบงรีสอร์ทนะครับก่อนที่เขาบ้านคำบง เมื่อยมาพักเศร้าครับเอา ด้านซ้ายมือสิเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับเอาเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งก้ามกรามนะครับพี่น้องอยากกินกุ้งมากินได้อยู่บริเวณนี้แหละเอานี่นะครับนี่เด้อ บ่อกุ้งคำบงครับนี่เอานี่ ขายกุ้งก้ามกรามนะครับ แถวนี้สิเป็นห้วยหลายนะครับเด้อห้วย ห้วยหลายยามเวลาน้ำหลากกันหลายคือกันครับบริเวณนี้ท่วมคือกันบางปี อ่านี่บ้านคำบงนะครับตำบลคำบง อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์เขามากก็ได้เป็นอ่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพก่อน นะครับแล้วก็สิเป็นร้านค้าร้านขายนะครับอ้าว ขวามือก็สิเป็นวัดนะครับเด้อเอาวัดบ้านคำบงนี่แหละอ่านี่ครับขวามือเป็นวัดนะครับสิมีพระ ใหญ่ๆแหละครับเด้อ พระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยครับอืม บ้านคำบงนะครับก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่เป็นตำบลนะครับเด้อเอา บ้านคำบงนี่เป็นชุมชนของพี่น้องชาวผู้ไทยนะครับเด้อชาวผู้ไทยอำเภอห้วยผึ้งนะครับ เป็นผู้ไทยอยู่ในอำเภอห้วยผึ้งนะครับเอาเว้าภาษาผู้ไทยเด้อ เพิ่นสิเว้าภาษาผู้ไทยนะครับบ้านคำบงแล้วกับประเพณีวัฒนธรรมเป็นแบบผู้ไทยนะครับ เอา ผู้ไทยคำบงนะครับเว้าผู้ไทยเมิดบ้านครับเออนี่เป็นโรงเรียนด้านซ้ายมือลืมไทยพี่น้องเบิ่ง นะครับ ชุมชนชาวผู้ไทยนะครับ บอกภาษาผู้ไทยเลยครับ สาวผู้ไทยงามครับสาวผู้ไทยคำบงสวยนะครับ ยามเพิ่นเป็นบุญบังไฟมาเบิ่งเพิ่นฟ้อนบุญบังไฟนี่งามนะครับเด้อสาวคำบงสาวผู้ไทยครับ เอาออกมาจากบ้านคำบงนิดนึงนะครับก็สิพ่อโรงงานนะครับโรงงานแป้งมัน นะครับ ซื้อไว้ไหนบุผมกับบุ เดี๋ยวครับเบิ่งก่อน โอ้นะครับบ่เห็นป้ายนะครับเป็นโรงงานแป้งมันเด้ออยู่อยู่อยู่ขวามือนะครับเอาเป็นโรงงานมันสำปะหลังนี่แหละ นะครับ โรงงานแป้งมันสำปะหลังนะครับ เอาทั้งฟ้ากับฝนนะครับเด้อเป็นมืดครึมๆนะครับอาจจะลิ่นมืดมือก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นยามฝนนะครับ เอาถนนสวยๆโล่งๆนะครับ นี่คือถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับสายเดิม นะครับเป็นนั้นยังว่าสายเดิมเพราะว่าเพิ่นได้สายไมซีเลนนะครับจากกาฬสินธุ์ลัดไปพุ่นละลัดไปมุกดาหาร สายเดิมนี่เพิ่นที่ออกจากกาฬสินธุ์มาเขาอำเภอสมเด็จเขาอำเภอห้วยผึ้งนะครับ เขาอำเภอกุชินาราย ไปตามอำเภอนะครับอันนี้บ้านโคกศรีนะครับเด้อนี่บ้านโคกศรี ตำบลคำบงนะครับอำเภอ ห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอันนี้เป็นวัด นะครับหมู่บ้านก็จะมีวัดมีโรงเรียนนะครับอืมนะครับ ของคู่กัน บ้านวัดโรงเรียนนะครับบ้านโคกศรีนะครับ ตำบลคำบงอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ บ้านน้อยๆนะครับติดถนน นะครับสำนักงานเทศบาลคำบงนะครับเอาเพิ่นที่ตั้งอยู่บ้านนี่แหละเดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งเด้อหันฮอด นะครับมีถนนแยกซ้ายนะครับพี่น้องเห็นถนนแยกซ้าย แยกซ้ายสิไปอำเภอน้ำมนต์นะครับเด้อไปอำเภอน้ำมนต์ได้นะครับแยกซ้ายนี่แยกซ้ายเข้าไปนี่ครับ นี่นะครับเอาแยกซ้ายเข้าไปนี่ไปอำเภอน้ำมนต์นะครับ ผมยังอยู่บริเวณบ้านโคกศรีอยู่ครับ นี่ครับเป็นสำนักงานเทศบาลตำบลคำบงนะครับเด้อนี่เอาด้านขวามือนี่ตึกบักใหญ่เลยครับนี่ท่านสมัยเลยนี่ อ้าวสำนักงานเทศบาลตำบลคำบงนะครับ เป็นเป็นเทศบาลครับเป็นเป็นตำบลใหญ่นะครับเป็นเทศบาล นะครับ อบตนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับถ้ามีรายได้ ตามเขาเกณฑ์นะครับก็จะยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลนะครับ เอาใหญ่ก็เทศบาลตำบลก็ที่เป็นเทศบาลเมืองนะครับเอา เช่นเทศบาล เมืองกุชินารายณ์นะครับ เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ แต่ใหญ่ก็เป็นเทศบาลนครนะครับเช่นเทศบาลนครขอนแก่นนะครับนี่ใหญ่ เอาถนนบ่ห้ามแซงนะครับเด้อถนนขึ้นนี่เด้อ เอาเส้นคู่นี่ห้ามแซงครับ บริเวณนี้ส่วนมากก็จะเห็นตำรวจมาอยู่นี่แหละครับบริเวณนี้นะครับเพราะว่ารถสีแซงแซงขึ้นมาก็เจอตำรวจมองนี่แหละ นะครับเพราะว่าเป็นเส้นครู่ ยุคกลางนี่ครับเป็นเส้นครู่เป็นเส้นห้ามแซง นะครับรถว่างๆครับ <laughs> บ่ต้องแซงกันนะครับรถว่างๆ เอามานี่ก็สิมีโรงมันอีกโรงหนึ่งเด้อเป็นโรงแป้งมันนี่ครับนี่เอาโรงแป้งมันบ่ได้กะห่างกันกับโรงแป้งมันตำบลบ่ได้ ก็สิมีปั๊มน้ำมันข้านเทคเด้อพี่น้องหมดน้ำมันมาเติมนะครับนี่ระหว่างห้วยเพิงกับสมเด็จนี่อ่านี่โรงแป้งมันนะครับนี่อ่าเป็นโรงแป้งมันที่ตั้งมาโดนใหญ่ อ้าว เอาเบิ่งไปเรื่อยๆครับเบิ่งไปเรื่อยๆ เอาชมถนนหนทางครับเอา พี่น้องที่อยู่ไกลเด้ออยู่ต่างประเทศอยู่ไสเบิ่งบางที่ขึ้นฮอดบ้านครับขี่ ขี่รถผ่านบ้านนะครับ บ้านเลื่อนได้เข้ากล้องผมนะครับ หมู่บ้านได้เข้ากล้องผมชึบ เถียงหน้านี่เป็นแต่เย็นดีครับนี่ปาด เอานี่เป็นบ้าน บ้านบอนนะครับบ้านบอน บ้านบอนนะครับตำบลห้วยหลัวได้บ่นี่อำเภอสมเด็จแล้วครับบ่นี่ ขามาเป็น เป็นตำบลห้วยหลัวนะครับ อ้าว เราไปทางนี้ก็ไปน้ำมนต์ได้คือกันนะครับนี่เด้อนี่นี่ในถนนนี่เขาอำเภอน้ำมนต์ อ๋อนี่เป็นบ้านบอนนะครับบ้านบอน เอาจำว่าผิดที่เป็นตำบลห้วยหลัวนะครับ อำเภอสมเด็จนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับออกจากบ้านบอนไปก็จะเป็นตัวอำเภอสมเด็จแล้วครับห่างกันประมาณสัก สามสี่ กิโลนี่แหละนะครับ เอาด้านนี้ก็จะเป็น อ่าเทศ เทศบาลนะครับเด้อเป็นเทศบาลตำบลห้วยหลัวบ่ครับเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน โอ้ยเลื่อยมาแล้วครับ อ่านว่าท่านก็ เอาด้านนี้ก็เป็นรีสอร์ทได้เห็นหลังแดงๆกันนี่ครับเอามาพักเช่าได้ครับราคาถูกๆมั้งครับนี่ เอายังพาพี่น้องเดินทางนะครับจากอำเภอกุชินารายณ์นะครับมาอำเภอสมเด็จนะครับประมาณจักสี่สิบกิโล นะครับก็ใกล้สิฮอดแล้วล่ะครับอืม อ้าวถนนโล่งถนนโล่ง ถนนโล่งดี ยามฝนนี่นะครับเดินทางนี่เห็นสีเขียวนี่โอ้สดชื่นนะครับ สองข้างเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาภูเขาเขียวๆก็สดชื่นนะครับยามฝน เอาเดินทางไปหันไปนี่มากกัน ทำให้สุขภาพจิตดีนะครับสดชื่น นะครับ บางทีการเดินทางก็ทำให้ ช่วงนะครับเรียกว่าสว่างขึ้นเลยครับบางทีอยู่เฮือนเนี่ยก็ มันที่เป็น อ่าบรรยากาศจังไดล่ะครับบอกบ่ถือแต่ว่าอันได้ออกเดินทางมาแล้วเป็นช่วงๆเอาภาษาอีสานว่าช่วง เอากันได้ไปเราช่วง <laughs> กันได้ขี่รถออกจากบ้านเราช่วงเอา นะครับเห็นนั่นเห็นนี่มากก็ถือว่าเป็น ประสบการณ์นะครับเป็นประสบการณ์ ในการเดินทาง บ้านหนองกุงนะครับเด้อบ้านหนองกุง ตำบลสมเด็จอำเภอสมเด็จ ใกล้ที่ฮอดอำเภอสมเด็จแล้วล่ะครับ เป็นหยังนะครับสังเกตถนน เอาถ้าถนนขยายออกเป็นหลายๆเลนนะครับสี่เลนขึ้นไปนี่แสดงว่าใกล้สิฮอดตัวอำเภอแล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่นขยายถนนรองรับความเจริญของตัวอำเภอนะครับ นี่นะครับขยายเป็น สี่เลนนี่ก็แสดงว่าสิใกล้สิฮอดตัวอำเภอสมเด็จแล้ว ตัวอำเภอสมเด็จนะครับ โอ้ยท้องฟ้าไม่มื้อนี้ครับเป็นแต่ หัวลงมาเด้อฟ้ามื้อนี้ เอาเบิ่งท้องฟ้าแล้วเป็นแต่ฝนหัวลงมานะครับเด้อมื้อนี้เอาการเดินทางก็ต้องถือร่มนะครับไปด้วยยามฝน นะครับ ขึ้นรถลงเรืออย่าลืมเอาร่มไปด้วยนะครับ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ ก็ขยายตัวไม่ลีครับเอาบ้านเลื่อนก็ขยายตัวออกไม่ลีเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดถนนรองรับไว้ ก็ถือว่าบ้านเลื่อนแน่นแล้วครับแถวมื้อนี้เด้อ บ้านเรือนแน่นนะครับ โอ้บริเวณนี้ถนนกว้างนะครับแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดสีละลายเหลืองๆออกมากว้างขนาดเลย ให้เหลือสองเลนนะครับ จะไปเหยียบลายเหลืองๆเลยครับเด้อบางทีผิด กฎหมายเลย <laughs> อยู่ในกรุงเทพบ่ได้เลยครับลายเหลืองๆขาวๆแต่เขาไปจอดไปแล่นผ่านนี่ นะครับจราจรเห็นถือปรับได้นะครับ อันนี้เป็นปั๊มพีทีเด้อก่อนของอำเภอสมเด็จนี่ครับปั๊มพีทีนะครับจากห้วยผึ้งสมเด็จนี่เอามาเติมกันครับ อุดหนุนกัน เอาเป็นหกเลนนะครับอืมหกเลนนี่เอา นี่คืออำเภอสมเด็จนะครับเด้อถึงแล้วนะครับอำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ หรือบางเที่ยท้องถิ่นเพิ่นเอิ้นอำเภอสี่แยกนะครับเด้อ เอาสิเป็นชื่อเล่นเพิ่นอำเภอสี่แยก แต่ว่ามีที่มาอยู่เลยครับอำเภอสี่แยกนี่นะครับ นะครับเพิ่นว่าหมู่บ้านที่แรกที่แรกมาตั้งหมู่เป็นหมู่บ้านอยู่หม่องสี่แยกนี่นะครับ เอาเป็นพี่น้องโอ้แหละครับที่อพยพมาจากทางร้อยเอ็ดมาตั้งอยู่บริเวณสี่แยก นะครับอืม เพิ่นก็เลยเอิ้นบ้านสี่แยกครับสมัยโบราณนะสมัยก่อนๆจะตั้งหมู่บ้าน นะครับพ่อใหญ่เป็นอำเภอเพิ่นก็เลยติดนะครับติดเรียกติดปากมาว่า สี่แยกนะครับ เพิ่นก็เลยเรียกว่าอำเภอสี่แยก นะคืออำเภอสมเด็จนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ ตรงไปไปอำเภอคำม่วงอำเภอสารขันนะครับเด้อจะเลี้ยวซ้าย เข้าถนนหมายเลขสองหนึ่งสามนะครับไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับถ้าเลี้ยวขวา นะครับไป ตามถนนสองหนึ่งสามนะครับ ไปจังหวัดสกลนครนะครับ เอาตอนนี้ผมจะเลี้ยวขึ้นทางจังหวัดสกลนครซะก่อนนะครับ สกลนครเอาล่อไฟเขียวทั้งน้อยครับเอา ก็จะมีน้องเพิ่นขายพวงมาลัยเด้อบริเวณนี้เอา เอาตรงไปคุณเป็นอำเภอสารขันนะครับเด้อสารขันจังหวัดกาฬสินธุ์ เลี้ยวซ้ายนะครับเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เลี้ยวขวาก็ได้ไปจังหวัดสกลนครนะครับเอาล่อไฟ เขียวจังน้อยครับ มื้อนี้วันพระบ่ครับเห็นเพิ่นติดป้ายขายพวงมาลัย อ่า ไฟเขียวแล้วครับ ผมเลี้ยวซ้ายนะครับอ๋อเลี้ยวขวาครับว่ามันใช่ เลี้ยวขวา นะครับขึ้นจังหวัดสกลนครนะครับอืม อ่านี่เป็นถนนเส้นใหม่เด้อครับบัดนี้เด้อ อ่าถนนเส้นนี้เรียกว่าถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสามนะครับ อืมพูดนะครับ เริ่มจาก จังหวัดมหาสารคามละสองหนึ่งสามขึ้นมาจังหวัดกาฬสินธุ์ เขาสกลนครนะครับเขาจังหวัดสกลนครหรือที่เรียกว่าถนนถีนานนท์นะครับ ถนนถีนานนท์ หรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองนะครับเด้อ เอาอันนี้สมเด็จอำเภอสมเด็จก็ถือว่ามีความเจริญแหละครับด้านนี้ก็ได้ใหญ่อำเภอสมเด็จนี่ใหญ่นะครับ อำเภอสมเด็จหรืออำเภอสี่แยกเป็นอำเภอสี่ใหญ่นะครับ ถนนเพิ่นสวยสวยครับเพิ่นปลูกต้นไม้ไว้เกาะกลางนะครับเป็นต้นปาล์มนี่สวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับ เอาผมก็สิขอจบการรีวิว ถนนจากอำเภอกุชินารายมาอำเภอสมเด็จไปแค่นี้นะครับเด้อเอาขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ เอาที่ติดตามรับชมเด้อนครตะลอนทัวร์ครับไปทางไหนกับทายถนนแนวทายหลายๆอย่างให้พี่น้องเบิ่งครับ เอาพี่น้องไม่ที่เขามาใหม่เด้อก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ